สวัสดียามแลงพี่น้องสวัสดีกับบรรยากาศ ลมเย็นๆพี่น้องยามแลงพี่น้อง กับบรรยากาศก่อนตะเวนสิตกดินพี่น้อง ก่อนตะเวนจะตกดินพี่น้องชมบรรยากาศนำกันพี่น้อง ชมแบบ บรรยากาศแบบช่วงนี้ฝนก็ เซาตกเลยพี่น้องหยุดเลย หยุดแน่นะก็ ก็ได้ออกมาเมื่อวานก็มาไถนาพี่น้องเมื่อวานเนี่ย มาไถอันนี่แหละบ้องมันเข้าของบ่เกินนี่แหละพี่น้องบ้องว่านแล้วมันน้ำท่วมนี่แหละพี่น้อง เอาก็มาแก้ เมื่อวานก็ไถพี่น้อง ไถก็บ่แล้วหรอกพี่น้องเพราะว่าน้ำน้ำมันไหลนะดินดินถล่มนะพี่น้อง อืมอืม อืมอืม อืมโซนนี่ นี่มันล่มโซนนี่พี่น้องนี่นี่มองนี่นะ ก็เหลืออีกเหลืออีกงานน้อยนึงพี่น้องคือคือว่าท่านที่ไทยพี่น้องโซนนี่แหละ บ่ได้ไล่ดอกพี่น้องนิดเดียวตอนเช้าก็สิมาเก็บ ก็สิว่านเข้าเลยพี่น้องไถแล้วก็คือว่านเข้าแล้วก็คาดเก็บงานไปเลยพี่น้องจับโซนนี่น้ำแน่น้อยนึงพี่น้อง ว่านก็มาไถลองผ่านเมื่อนำพี่น้อง ซื้อผ่านมาสี่พันบาทก็มาลอง ลองเมื่อพี่น้อง ลองเมื่อว่ามันจะไถเตะซ้ายเตะขวาบอนะพี่น้องผ่านมาเขา ก็ถือว่าไถนิ่งดีอยู่พี่น้องสมราคาอยู่พี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่พี่น้องมันบอกกินซ้ายกินขวานะพี่น้องมันไป เสมอดีนะพี่น้องไถตรงไปเสมอดีบ่เวียงซ้ายเวียงขวากัน การกำเลี้ยวหักเข้ามุมมันก็ถือว่า ผ่านอยู่พี่น้อง โอเคอยู่ ใช้ผ่านดอกบัวพี่น้องผ่านดอกบัว เบาพี่น้อง ถ้าเราจะใช้ผ่านราคา ผ่านหนาๆหนักพี่น้อง หนักพี่น้อง ผ่านนี่เบาเท่าไหร่แห่งดีโค้งนี่หนักเด้อ ดีพี่น้องโค้งต้องหนักผ่านต้องเบาพี่น้อง สูตรเผิดสูตรมันนะพี่น้อง จากความรู้สึกนะพี่น้อง จากความรู้สึกที่ เพราะว่ามันตั้งแต่ละพี่น้อง บอกบุทูกกันพี่น้อง ขนาด โค้งนักอะไรไปเซินผ่านดีนะบอกโอ้ยพี่น้อง ยอบ่ขึ้นพี่น้องเลย ผ่านตาเหงานะโอ้หนักขนาดไปเบิ้งอยู่ร้านเขานะพี่น้องโมเมนต์ธรรมดาพี่น้องหนักอีหลีหนัก หนักแม้เป็นสิบกิโลคนบอกพี่น้องผ่านหนึ่งผ่านหนึ่งหนักอีหลีนะหนักพี่น้องเลย ก็เลย เลยบ่มักพี่น้องมันว่าไงมันนานเข้าพี่น้องมันยักมันนี่นะ เอาผ่านเบาไว้ก่อนพี่น้อง ผ่านเบาโค้งหนักพี่น้องดีกว่าพี่น้อง คลิปนี้ก็จะ พาตัดกล้วยพี่น้องว่าดุนล่ะ ตัดกล้วยบ่มกันพี่น้อง ตัดกล้วยบ่มกัน ส่วนมันแห้งมันก็ไถสบายพี่น้องนี่ส่วนมัน ส่วนดินมันแห้งมันก็สบายพี่น้องนี่มันมันนักสวงเหาะเหาะนี่บ้องมีน้ำขังโซนนี้พี่น้อง มุมนี่แหละพี่น้อง มุมนี่แหละ มันติดนะพี่น้องติดยอ ยอผ่านพี่น้องหนักเลยมันผ่านน้องถ้ามันได้อันนั้นล่ะ ขนาดเราใช้อันผ่านแบบธรรมดานะเบาๆแบบบางๆเลยพี่น้องยังหนักเลย เสร็จได้เราจะใช้ผ่านแบบยี่ห้อแพงๆพี่น้อง พวกกาเงาไปอย่างโอ้นะ เนี่ยโอ้ไทย มืออื่นก็สิ อันนั้นเลยพี่น้องมืออื่นเนี่ยก็เราก็สิ คาด ว่านแล้วก็คาดเลยพี่น้องเก็บงานให้มันแล้ว ผลมาจะไม่มีปัญหาพี่น้องว่า เพิ่นก็คาดมือกันพี่น้องเพิ่นเพิ่นเอารถไถน้อยกันนะฟังนี่ก็ได้ เพิ่นก็ใช้รถไถน้อยกัน จ้างรถไถน้อยเขาไถกัน คาดก็ได้ น้องกล้วยเอา ค้ำไว้ เนาะ โซนนั้น เอาเอาไม้เอาก่อนพี่น้อง โอ้โหเรา โอ้โหน้อง นักไล่คือจะหักนะ เสียไว้ค้ำตัวน้อยบ้านนี่พี่น้อง ค้ำตัวนี้ ตัวนี้ท่านนี้อันนี้แก้บันไดพี่น้องค้ำไว้ก่อน น้อง บิกเลย สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปสำหรับพี่น้อง ไว้เจอกันกับบรรยากาศหน้าพี่น้อง เก็บไว้หน้าโอ่งเฮาเลยพี่น้อง เก็บไว้อยู่เที่ยงหน้าเฮาเลยพี่น้อง บรรยากาศ ตะเวนก็เริ่มสิตกดินแล้วพี่น้อง